สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่สิบสองเดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่นะคะ ค่ะพาชมแปลงบ้านสวนหลังน้อยทำความสะอาดอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราทำฝั่งนี้นะคะ ฝั่งข้างๆบ้านของเราค่ะคุณสามีก็ ตัดหญ้านี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เก่งมากๆเลยทำความสะอาดทุกอย่าง ช่วยทุกอย่างนี่ค่ะ กูกู
สวัสดีครับคุณอามู
สวัสดีค่ะ สบายดีไหม
สบายดีครับ ทำงานวันนี้
อ๋อทำงานทุกวัน
ตอนเช้ามีเมฆเยอะ
อ่าฮะ
ตอนนี้ เมฆบายบาย
แอนร้อน
ครับร้อน
<laughs> ร้อนใช่ค่ะ บ้านสวนร้อนเราก็ได้ออกกำลังกายกันอย่างเงี้ยค่ะนี่
คุณสามีตัดยาครับ
ตัดหญ้าดูเหงื่อสิคะ
ตัดยา
เอ๊ะเหงื่อเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็ กำลังเอาปุ๋ยเนี่ยค่ะเอาปุ๋ยคอกใส่ ใส่ตามโคนต้น มะพร้าวต้นกล้วยของเราค่ะคุณสามีก็ตัด เนี่ยค่ะแปลงนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เอา เอ่อ มูลของวัวเนี่ยค่ะใส่ตาม นี่ฟักทองค่ะนี่ค่ะ ใส่ตามต้นไม้ของเราแล้วก็ฟางก็จะเอาใส่ ที่ต้นกล้วยเราต้นมะพร้าวของเราค่ะ อันนี้แปลง ข้าวน้อยนะคะแปลง กล้าค่ะนี่ค่ะ ฝนไม่ตกเลยค่ะ นี่ค่ะก็ทำความสะอาดนี่ค่ะ เอาแบตเตอรี่หมดเหรอคะ ค่ะ ทำความสะอาดแล้วก็จะเอาฟางใส่ นี่ค่ะเกลี่ยเรียบร้อย นี่ค่ะ แดดแรงมากค่ะ เนี่ยค่ะพาดูดูดวงอาทิตย์นะค่ะแรงมาก โอ้โหแข็งแรงสุดๆเลยอะค่ะร้อนมาก อันนี้แดดแรงจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำความสะอาดกัน ทุกวันค่ะออกกำลังกาย นี่ค่ะ อันนี้ต้นเอ่อ ต้นดอกแคนะคะต้นแคค่ะนี่ค่ะ เราเพาะได้เยอะมากยังไม่ได้แยกเลยค่ะ นี่ค่ะท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ นี่ค่ะเยอะมากๆเลยค่ะกำลังโต สวยมากเลย นี่ค่ะ แปลงฝั่งนี้เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะทำความสะอาดเสร็จแล้วเอาหญ้าออกหมดแล้วค่ะ กำลังจะ เอาฟางวางค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หว่านปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ปุ๋ยคอกหว่านเสร็จหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกก็ใส่เสร็จแล้วค่ะ ที่มองเห็นเป็นเนี่ยค่ะดำๆเนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยคอกทั้งหมดเลย นี่ค่ะ ต้องช่วยอย่างเงี้ยค่ะต้นไม้เราไม่งั้นหญ้าเยอะจริงๆ เพราะเราให้ฮอร์โมนเขาก็จะงาม เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะต้นขนุนเราเพาะไว้ นี่ค่ะ นี่ค่ะฮอร์โมนเต็ม มูลของวัวค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ อันนี้ก็แปลง ผักสวนครัวของเราค่ะ นี่ค่ะผักชีก็อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ฟักนี่ค่ะ ฟักนี่ค่ะ ฟักแล้วก็ฟักทองค่ะ กำลังโตค่ะนี่ รอบขอบบันไดบ้านเลย เนี่ยค่ะอุ้ยจะเอ๋ หยุดก่อนโมนามู drink coffee มา โอ้เหงื่อเข้าตา <laughs> คุณสามีอยู่ข้างบน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วแปลงของเรา นี่ค่ะ เราทำเสร็จหมดแล้วค่ะใส่ฟางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ เมื่อวานนี้ก็เอาฟางใส่เสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ คลุมฟางเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะแถวนี้ แถวนี้เราคลุมฟางเสร็จหมดแล้ว นี่ค่ะ เอาฟางคลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้ดอกดาวเรืองสวยมากๆนี่ค่ะ ค่ะแปลงนี้ก็ ใส่ฟางเสร็จหมดแล้วค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เสร็จแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวพาชมนะคะ เนี่ยค่ะ แถวนี้ทั้งหมดนี่ใส่ฟางเสร็จหมดแล้วค่ะเห็นไหมคะ เราดูแล เอาใจใส่ พืชเกษตรของเราเนี่ยค่ะ นี่ค่ะคือสุดสรุปคือเรารักที่จะทำอะค่ะและทำในสิ่งที่เรารัก เราก็ชอบแบบนี้ค่ะ ที่ที่สำคัญออกกำลังกายทุกวัน นี่ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ ใส่ฟางเสร็จหมดแล้วนี่ค่ะ ต้นไม้ของเราก็โต นี่ค่ะ สวยงามค่ะนี่ต้นข้าว ข้าวก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังงอกขึ้นมาใหม่แล้วค่ะ งอกเร็วมากๆนี่ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามชมนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ